ไม่ถ่ายแล้ว
นะครับ
แต่กล้องครับถ่ายผมหน่อยให้กูหน่อยกูตัด
ขบวนสองห้าเก้านะครับ สี่โมงสามสิบสองนาทีนะครับวันนี้ล่าช้าหน่อย โอ้ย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 
ไปแล้ว
รถรถ เกี่ยวขาดบีครับ
เนี่ยมันไม่ถ่ายเพราะเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ หันกล้องหันป่าไม่รู้ครับ โอ้ นี่ก็มาใกล้
เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเลย
เกือบหักครับเกือบหัก
เกี่ยวเลย
สองห้าเก้าทองไฟว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ
ขับเร่งมาครับ สี่ศูนย์สองหกนะครับสุดยอด นะครับ เออขึ้นได้
สองห้าเก้าเข้าทางทางการ
เบี้ยวนะครับ
ไม่ทันหรอก
เบี้ยวนิดหน่อยเลยค่ะ นะครับตามขบวนแก้วลงศูนย์ห้าโมงครับ